กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมโซแซนซีเอ็กอยู่กับเกม Project Zomboid นะครับซึ่งเป็นเกมแนวซอมบี้นะสำหรับคนที่ใครไม่รู้จักเกมนี้เนาะเป็นเกมแนวซอมบี้เอาตัวรอดชีวิตรอดในโลกซอมบี้นะโอเคเป็นเกมบุคคลที่เท่าไหร่บุคคลที่3ป่ะมุมมองบุคคลที่3เนาะน่าจะใช่นะเดี๋ยวครับมาเรามาเล่นเลยดีกว่าตัวนี้ชื่อว่าตัว ชื่อว่าอะไรวะไฮแมนบูเออะไรบูเอโนป่ะละมั้งไม่รู้มันประมาณนี้เนาะไฮแมนบูเอโนหรือเปล่าประมาณนี้เรามาดูบ้านกันตอนนี้เราอยู่ที่ริเวอร์ไซด์ น่าจะใช่อ๋อเป็นแผนที่ที่เราเปิดไปแล้ว โอเค แผนที่ยังอยู่สวยเลยอย่างเงี้ย ตอนนี้เราอยู่ริเวอร์ไซด์นอกเมืองเลยนี่เราอยู่นอกเมือง เมืองริเวอร์ไซด์ตรงนี้ โอเค แย่ละผมกดผิด เผื่อไปกดตะโกน ชิบหาย มาไหมเนี่ย ต้องหาอาวุธแล้วความแรงโคตรกาก อาหาร โอเค อันนี้เก็บเลยอย่างเงี้ย อันนี้เก็บ เดี๋ยวเรา อันนี้เราเก็บอะไรมาบ้างในตัวเรามีอะไร อันนี้คือ น่าจะเป็นแก้วเยติก น่าจะใช่นะ แก้วเยติก เติมใส่เลย เติมน้ำใส่ครับทุกคน ตอนนี้หูฟังผมพัง แย่แล้ว <laughs> ฟังได้ข้างเดียวโหเอ้ยอ๋อจับพวกอาหารกระป๋อง อันนี้อาหารสุนัขยาเลย อาหารสุนัขเราไม่กินนะ เราไม่ใช่หมา <laughs> เราไม่ใช่หมา โอเค ห้องน้ำมีอะไรบ้าง ส่วนมากห้องน้ำจะมียาเนาะใช่ปะแต่ห้องน้ำนี่มันไม่มียาสวยที่สุดเลยเรามาเกิดที่นอกเมืองโคตรแย่นี่หนังสือพิมพ์สามารถอ่านแก้เครียดได้แต่เราไม่เอาไว้ก่อนคู่มือพ่อปู่เก็บไว้ก่อนก็ได้ อันนี้สอดำเก็บไว้โอเคเดี๋ยวเราดูข้างนอกก่อนเช็คข้างนอกก่อนว่ามีซอมบี้กี่ตัวนะเอ้ยโอ้กระตุกมีซอมบี้ตรงตัวนึงแล้วก็ไม่เห็นอีก ตรงนี้ฟาร์มแล้ว เราต้อง mark ไว้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวลืมเหรอลง <laughs> เห็นช่องอื่นก็ทำกันนะก็ทำมั่ง <laughs> เดี๋ยวเราเช็คก่อนว่าซอมบี้มีไหมไม่มีเคลียร์ไปได้เบาเบาโอ้ยกระตุกรถผีเยี่ยเยี่ยเยี่ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เมื่อกี้ไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวนะตัวนี้มีขวานปะเดี๋ยวเราตัวนี้ก่อนมีหลังไหมเนี่ยเดี๋ยวเราตัวนี้ก่อน ขวานปะ เชี่ยตัวนี้มีซอมบี้อีกตัว ไอ้เหี้ยไม่ได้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 เชี่ยซอมบี้แย่ละแย่ละแย่ละ เหี้ย ไม่น่าเปิดเลยเวนเวน เวนไม่อย่า เวนเปิดมากูเดือดเลยเหี้ยซอมบี้เต็ม เลือดกูไหลไม่หยุดแย่แล้วกูกะว่าจะเอาตัวนั้น <laughs> ไอ้เหี้ย เออซอมบี้อีกแล้วเวน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าไม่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  อ้าเฮือ หัวเรียบร้อยนวลกันอ่ะกูไปเลยก็แล้วกัน <laughs> เกิดที่ไหนเนี่ยมองที่เดิม โอ้โหแล้วที่เดิมด้วยไง Yes K motherfucker แล้วเป็นที่เดิมไงเวนเอ้ยมีดสับใช้ได้อยู่มั้งน่าจะใช้ได้เลยมีดสับถือไว้ดีกว่าซุปกระป๋องเก็บโอเคเริ่มใหม่ทุกคนตายหาไม่เอา <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ยัดเคแล้วตั้งนานเนี่ยโอเคอันนี้ยาต้านเศร้าเก็บเลย แย่มากเลยโอเคอันนี้หนังสืออันนี้เก็บไปเลยอันนี้อะไรหนังสืออะไรอ่านแม่งอ่านเร็วซะด้วยไง <laughs> โอเค คู่มืออะไรบ้างวางกับดักเพาะปลูกไฟฟ้าช่างสีโอเคช่างไฟฟ้าสี่เก็บอันนี้ใช้ได้เลยเพราะหนังสือนี่คือ ไอเทมล้วนเช็คเช็คเช็คดูซิว่ามีตัวสองตัวไหม โอเค ไม่มีกระตุกซะด้วยสิน่าจะมีผีสักตัวแถวนี้ นี่ไงมีกี่ตัววะเนี่ยตัวเดียวมาไอ้ทหารปะ ทหารทหารทหาร ทหารเวนกระเป๋าหน้าท้องอันนี้สวยเลยแต่ไม่มีปืนด้วยเลย <laughs> ไม่มีปืนนะดิใส่หน้าเลยถือว่ากระเป๋านี้ดีอยู่อันนี้เกาะใส่เลยมันดีด้วยนะกระเป๋าเนี่ยไหนดิดูป้องกัน โอ้โห ป้องกันยังไม่ได้อะไรเลย ไม่ดีด้วยซ้ำ ไป ฟาร์มต่อยับ ปิดไว้ไปดูในบ้านก่อนว่ามีดิสอหรือเปล่านะไปแล้วถ้าปิดไอ้นี่ก่อนตังชิบหายโห ปิดเลยมีผ้าไม่มีเชี่ยอะไรเลย ถุงมือ อันนี้คืออะไรอ่ะ ใส่ได้เหรอ อะไรไม่รู้ช่างแม่งมีชุดพวกชุดนี้ใส่แม่งเลยกันทิ้งเลยผ้าคลุมเนี่ย ผ้าคลุมกากากการป้องกันสวยสีเขียวขึ้นสีเขียวนี่คืออันนี้นะทุกคนช่วยในการป้องกันการข่วนการกัดอะในสองไม่มีเลยไงวะคู่มืออะไรอะทำอาหารเพาะปลูกนิตยสารอาหารเมื่อกี้โดนซอมบี้กระทบกระซาก <laughs> ตายหา yes เคดูฟ้าก็มีอะไรบ้างวะไม่มีอะไรเลยโอเค ไหนดูซิมีอะไรบ้างแผนที่ก่อนทุกคนโอเค ขึ้นไปด้านบนกันทุกคน เราขึ้นไปด้านบนกัน เชี่ยซอมบี้ หลายตัวเลย รถตำรวจด้วยสวยเลยอย่างเงี้ย เราจะเอายังไงเนี่ยนะสิ โอเคมาเดินมาเลยตัวเดียวก็พออย่ามาหลายตัว <laughs> ไม่เอา ตายซะ นาฬิกาไม่มีแล้วไงวะมาหน่อยมาหน่อยสักตัว นาฬิกาไม่มีเลยไงวะลูกอมโอเคประตูเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้กระจกออก ทิ้งเลย ไม่มีเชี่ยอะไรเลย อันนี้โหลแก้วมาทำไมวะงง เชี่ย ไอ้เชี่ยซอมบี้ สองตัวด้วยเนี่ย ไหวไหมเนี่ย โดนมือกูด้วยดิโดนกัดไหมเนี่ยเหี้ย เอาเป็นว่าเรา ฆ่าพวกนี้ก่อน เชี่ยแล้วโดนกัดไปเนี่ยไม่สวย เฮ้ยเกือบแล้วเย็ดเคเกือบตายฉีกดิ เกือบตายเย็ดเคเกือบโดนกัดเมื่อกี้เฮียโดนกัดเฉยเฮ้ยโดนข่วน ชุดน่าจะขาดอะไม่เอาเก็บไม่ดูกันมันเหมือนกันปะอันเดียวกันเย็ดเค ออกมา ออกมา ตายซะเอาอะไรมาฝากวะเนี่ย เฮ้ยนาฬิกาสีแดงสวยสวยเลยอย่างเงี้ยนาฬิกามาฝากไงวะมีเหล้าด้วยกินเหล้าตายวะเนี่ยปิดแค่ สุขภาพร่างกายแป๊บนึงเปลี่ยนผ้าพลาสเตอร์ยังไม่ได้นะพลาสเตอร์มัน ไม่เอา เก็บไว้ก่อนดูการป้องกันของเรานี่มีแค่มือกับรองเท้าขาด โอ้โห ขาดข้างหนึ่งเหรอทำไมมันแดงยังอะต้องหาอันใหม่แล้วเราก็จะออกคน เราไม่มีถุงมือซอมบี้ไม่ได้ออกมาแบบดูหาเหวอะไรเลย ซอมบี้อยู่ตรงนู้น3ตัวตรงนี้ประมาณ2นะเดี๋ยวเรารู้รถ เวรละจัดการตรงนี้ก่อน เวนเอ้ย โอเคสวย แตกสวย อิโต้นี่มันดีจริงๆ อิโต้ดีจริงๆ โอเคโอ้ยอิโต้นี่มันดีจริงๆปืนเชี่ยอะไรวะเนี่ย ไม่มีกระสุนเย็ดแค่ไม่เอา โอ้ซอมบี้เวน เหยียบแม่งให้ตายเหยียบแม่งให้ตายมา เสื้อยีนเดี๋ยวนะเสื้อยีนโอ้กากไขควงมันถือได้เหรออันนี้อะไรอะถุงมือไม่เมยัดแค่เอากระจกออก โอเคเราจะเข้าบ้านหลังนี้กันแคมป์สักหน่อยแล้วกันเรามาพักบ้านหลังนี้กันหิวหิวหิวดื่มแม่งให้หมดน่าจะลดประทานหิวได้ไหมน้ำใช่ปะ โอเค น้ำมากินตรงนี้กัน เฮ้ยเติมใส่อะไรอ่ะเว้ย <laughs> เติมใส่กระป๋องน้ำได้ด้วยสวยเลยมอสนี่มันดีจริงๆอันนี้เก็บไว้เลยพวกอาหารถั่วกระป๋องโอเคในดูเลยกระเป๋าที่ว่าเราตอนนี้14แล้วเจ็ดเคหมดเร็วเกินอันนี้หน้ากากเนาะดินสอปากกาแดงสวย เคลียร์ mark ไว้ วางทับแม่งเลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอาตรงนี้โอเค ตรงนี้โอเคเราฟาร์มหมดแล้วโอเคสวย โอเค ไฟฉายไม่มีเสียงซอมบี้อยู่ไหนวะเวนนี่เหรอ ขออย่ามีเสียงเตือนภัยก็พอแล้ว เปิดสิ เออยาโอเคสวยเลย เหมือนซอมบี้จะอยู่ในนี้นะ สวยโอ้โหเลือดกระชอกกระเช็นหมด <laughs> เวยเนอะยาแก้ปวดสวยเลยเก็บไปเลยดีกว่าก็ได้อะ พวกอาหารนี่กระเป๋าเรา เต็มแล้วอ่ะกระเป๋าเราเต็มแล้วอ่ะ <laughs> เอาไงดีวะอาหารเราเยอะอยู่แล้วมั้ง คงไม่เป็นไรดูห้องน้ำกันน่าจะมียานอนหลับพลาสเตอร์เก็บไว้เลย มีดโกนหนวดเอ้ย ไม่เอาพวกนี้ เอ้ยยานอนหลับโอเคคงไม่มีอะไรละเคลียร์ โอเคถ้าเป็นเสียงรบกวนอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับผมเสียงไก่อะไรเงี้ยโทษที <laughs> มาไปด้านหลังกันมีซอมบี้ไปด้วย ตรงนั้นมีเยอะเลยอะ อะไรทำไมมีเสียงเพลงวะ <laughs> ทำไมมีเสียงเพลงวะอะไรวะ ประตูเปิดได้ฮะ มีอะไรบ้างวะเนี่ย บุหรี่เก็บเลยกระป๋องน้ำเปล่า มียาไหมสวยมีผ้าพันแผลด้วย สวยเลย เอาของดีๆนะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เนื้อเน่าโอ้โหเนื้อเน่าซะด้วยขวดน้ำเก็บไว้หน้าท้อง เคลียร์ตรงนี้ มาร์กไว้ โอเค ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห อันเดิมยังอยู่เลยงั้นเราไปตรงนี้กันทุกคน เราไปตรงนี้กัน โอเคเนาะ เป็นแบบเรื่องที่เราเล่นไปแล้วเนาะทุกคนแย่มาก เลย เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้ด้วยเป็นหน้าต่างมันน่าจะเป็นแบบหน้าต่างที่เปิดไม่ได้เนาะประมาณนี้ไปเราไปบ้านต่อไปกันนะเดี๋ยวดูก่อนว่าโอเคงั้นเราฟาร์มบ้านหลังนี้เราก็ไปเลยกัน ประตูปิด โอเค โอเคไม่มีเสียงเตือนภัยสวย ดีมากเดี๋ยวนะมีอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้โหของเต็มขนมอบกรอบ โอ้โห ขอยาสวยๆโอเคยาสวยๆก็เชียร์ละไม่มีอะไรเลยของแต่ละอันแต่ละอย่างไม่ตายดิ ของดีๆนะครับยาแก้ปวดสวยโอเค งั้นเราไปเลยกันเลยดีกว่าอยู่ตรงนี้แหละไปแบบหนึ่งนะเราจะรอดใช่ไหม <laughs> เราจะรอดใช่ไหมโอเคงั้นเราปิดคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวมันนานเกินอ่ะโอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการทำคลิปต่อไปฝากทุกคนท่านผู้ชมทุกท่านติดตามไฮแมนใช่ปะมูเอโนหรือเปล่าประมาณนี้ <laughs> ฝากติดตาม story นี้ด้วยนะครับเจอกันครับบ๊ายบาย